ขั้นตอนที่2ครับวัตถุประสงค์หลักของตำแหน่งงานนะก็ที่เกริ่นไปแล้วว่า จ้างคนมาทำงานตำแหน่งนี้ทำไมนะเพื่ออะไรในอดีตเนี่ยเราเขียนเป็นทำอะไรตอนนี้ต้องเพิ่มอีกหนึ่งอันครับจ้างมาทำอะไรครับ ดูตรงไหนฮะว่าจ้างมาทำอะไร ก็ดูตรงนี้ครับ 1วัตถุประสงค์ที่เราจ้างตำแหน่งงานนี้มาเพื่ออะไรนะเพื่อเพิ่มยอดขายนะเพื่อส่งสินค้าเพื่อหาคน เพื่อจัดทำบัญชีเพื่อจัดซื้อของนะเพื่ออะไรเพื่อตรวจสอบคุณภาพนะทั้งหมดนี้มันจะเป็นคำตอบ ซึ่งในแต่ละตำแหน่งเนี่ยมันจะมีวัตถุประสงค์ที่ต่างกัน เช่นผมเป็น อยู่ซ่อมบำรุง ตำแหน่งผมคือเพื่ออะไรก็ เพื่อดูแลเครื่องจักรคือบำรุงรักษาเครื่องจักรให้เดินได้ต่อเนื่อง เพื่อซ่อมเครื่องจักรที่เสียให้มันสามารถเดินได้ เพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายนะฮะเพื่อทำให้มันมีความปลอดภัยเพราะนั่นคือในแต่ละตำแหน่งเนี่ยมันมีวัตถุประสงค์ที่คำว่าเพื่ออะไรเนี่ยเยอะนะครับ ง่ายๆเลย ถ้าอยากจะรู้ว่าคำว่าเพื่ออะไรบ้าง อันที่หนึ่งฮะก็คือเป็น ปริมาณ นะ เช่นเพื่อเพิ่มยอดขายเพื่อเพิ่มรายได้มันจะเป็นเรื่องปริมาณเรื่องคุณภาพเรื่องเวลาเรื่องต้นทุนค่าใช้จ่ายอันนี้หลักๆถ้านึกไม่ออกนะฮะบางทีก็จะมีเรื่องความพึงพอใจเข้ามาด้วย เดี๋ยวจะดูตัวอย่างก็ได้นะครับของอันนี้ผม ในคลิปทั้งหมดเนี้ยผมจะใช้ของฝ่ายขายซึ่งน่าจะเป็นทุกคนน่าจะเข้าใจได้ง่ายขึ้นเดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูนะครับ เมื่อกำหนดวัตถุประสงค์แล้ว วัตถุประสงค์นั้นจะถามว่าแล้ววัดจากอะไร จ้างเขามาเพื่อให้เขามาหายอดขายไง ตกลงยอดขายวัดเป็นอะไรครับปริมาณ จำนวนเงิน เปอร์เซ็นต์ ตกลงวัดจากอะไร จ้างตำแหน่งนี้มาเพื่อให้ช่วยดูเรื่องระบบคุณภาพนะว่าสินค้าเราผลิตออกไปมีคุณภาพวัดจากอะไร เพราะบางอย่างมันไม่สามารถวัดได้หน้างานได้ เช่นเพื่อให้เขาได้สินค้าที่มีคุณภาพแล้วดูตรงไหนว่าสินค้ามีคุณภาพบางทีดูจาก reject แต่บางทีเขาเป็นคนตรวจสอบสินค้าเองแล้วดูตรงไหนก็ดูจาก complain ของลูกค้าคือข้อร้องเรียนหรือสินค้าที่เคลมคืนมา ก็แสดงว่าต้องหาที่ประเมินให้ได้ ว่าเราจ้างเขามาแล้วเนี่ย เราวัดที่ไหนนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราได้ตัวชี้วัดวิธีการวิเคราะห์ตัวชี้วัดถ้าทำให้ง่ายนะครับไม่ต้องวิเคราะห์รายตำแหน่งก็ได้ เริ่มแรกวิเคราะห์รายหน่วยงาน เพราะอะไรแต่ละหน่วยงานเนี่ยบางทีตัวชี้วัดเนี่ยใช้ซ้ำกันระหว่างหัวหน้ากับลูกน้อง เช่นฝ่ายขาย ตัวชี้วัดไม่ว่าผู้จัดการจนถึงพนักงานขายครับ ก็วัดยอดขายครับที่มันต่างกันคืออะไรตัวเลขการขายเป้าไม่เหมือนกันซึ่งไม่อยู่ใน JD นะครับเป้าจะไปอยู่ในระบบประเมินผลงานประจำปีครับ ตกลงผู้จัดการวัดอะไรยอดขายเป็นมูลค่าแล้วเซลล์ก็วัดมูลค่าหัวหน้าก็วัดมูลค่าก็แสดงว่าตัวชี้วัดใช้ร่วมกันได้ เช่นหัวหน้าถูกวัดเรื่องกำไรนะแต่ลูกน้องอาจจะไม่ได้ถูกวัดกำไรเบื้องต้นลูกน้องอาจจะถูกวัดเรื่องเปอร์เซ็นต์การให้ส่วนลดนะครับ หรือบางทีหัวหน้าถูกวัดเรื่อง เขาเรียกว่าลูกค้าโดยรวมทั้งหมด แต่พนักงานขายถูกวัดแค่จำนวนลูกค้าใหม่ที่หามานะครับ หรืออาจจะถูกวัดอีกข้อคือการดูแลรักษาลูกค้าเก่าแต่หัวหน้าจะถูกวัดภาพรวมทั้งหมดทั้งเก่าทั้งใหม่นะครับ หรือหัวหน้าจะถูกวัดส่วนแบ่งการตลาดลูกน้องถูกวัดเรื่องของจำนวนลูกค้า หรือจำนวนลูกค้าใหม่ที่หามาเพื่อสนับสนุนตัวชี้วัดส่วนแบ่งตลาดของหัวหน้านะครับ อันนี้คือภาพรวมของการวิเคราะห์ ตัวชี้วัดผลงานซึ่งเริ่มต้นจากวัตถุประสงค์ แล้วกำหนดตัวชี้วัดหลังจากนั้นกระจายตัวชี้วัดไปถึงตำแหน่งงานที่เกี่ยวข้องนะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องของตัวอย่าง สังเกตดูว่าในเรื่องของฝ่ายขายนะครับการวางแผนการขายการดำเนินการขายการบริการหลังการขายอันนี้คืองานหลักของหน่วยงานนี้ แล้วกิจกรรมหลักเมื่อกี้ที่เราพูดไปแล้วคือหน้าที่ของแต่ละตำแหน่งงาน วัตถุประสงค์คือเพื่ออะไรครับลองดูตัวอย่างนี้ฮะ ที่วางแผนการขายเพื่ออะไรเพื่อให้ได้ลูกค้าใหม่ใช่ไหม เพื่อให้มียอดขายเพิ่มขึ้นใช่ไหม เพื่อให้มีกำไรเพิ่มขึ้นใช่ไหมหรือเพื่อให้มีส่วนแบ่งการตลาดเพิ่มขึ้น หรือวางแผนการขายเพื่อให้ลูกค้าพึงพอใจไหม เราสามารถใส่วัตถุประสงค์ซึ่งแต่ละงานสามารถมีวัตถุประสงค์ซ้ำกันได้ครับ งานที่1ก็เพื่อให้ได้ลูกค้าใหม่งานที่2ก็อาจจะเพื่อ ให้มีลูกค้าใหม่ก็ได้นะครับ หรืองานที่1เพื่อเพิ่มยอดขายงานที่2ที่ไปขายก็เพื่อเพิ่มยอดขาย หรือความพึงพอใจลูกค้ามันอาจจะอยู่หลายที่ก็ได้ ไม่ต้องสนใจนะครับ ยิ่งซ้ำกันกำลังจะบอกว่าตัวนี้เป็นตัวที่สำคัญในหน่วยงานเรานะครับ พอได้ตัววัตถุประสงค์แล้วครับให้ถามต่อวัดจากอะไร ยกตัวอย่างเช่นมีลูกค้าใหม่ที่จ้างคุณมาวางแผนการขายเพื่ออะไรฮะให้มีลูกค้าใหม่ วัดจากอะไรครับลูกค้าใหม่จำนวนใช่ไหม หรือมูลค่ายอดขายจากลูกค้าใหม่หรือเปอร์เซ็นต์ลูกค้าใหม่ต่อลูกค้าทั้งหมด ตัวชี้วัดผลงานที่เราเรียกว่า performance indicator สามารถเขียนได้เยอะเลยครับก็เรียกว่าเป็นทำเนียบตัวชี้วัดไว้เผื่อเลือกไปใช้ในแต่ละปี เขียนแล้วไม่ใช้ไม่เป็นไรนะครับถ้าเขียนแล้ว3 ปี 4 ปีหรือตลอดชีพไม่ใช้มาเลยค่อยเอาออกได้ครับไม่มีปัญหา แต่เขียนทิ้งไว้เผื่อนะฮะบางปีเราอาจจะเลือกมันมาใช้ได้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่าง หลังจากนั้นฮะ กระจายตัวชี้วัดผลงานสู่ตำแหน่งงาน เมื่อเราวิเคราะห์มาเรียบร้อยก็มาดูซิว่าตัวชี้วัดทั้งหมดเนี้ย วัดตำแหน่งไหนบ้างนะครับ เช่นมูลค่ายอดขายโอ้ยวัดตั้งแต่ผู้จัดการยันพนักงานขายเลยครับ ปริมาณยอดขายก็วัดเหมือนกันแต่เปอร์เซ็นต์กำไรต่อยอดขายอาจจะวัดแค่ระดับหัวหน้า เพราะอย่างที่บอกว่าเปอร์เซ็นต์การขาย เปอร์เซ็นต์กำไรต่อยอดขายบางทีไม่ได้เกิดจากเซลล์นะฮะเกิดจาก ราคาเราแพงกว่าต้นทุนเราแพงกว่าซึ่งเซลล์หรือพนักงานขายไม่ได้เกี่ยวข้องนะครับ แล้วขึ้นอยู่กับว่าขายสินค้าหลายตัวบางตัวกำไรมากบางตัวกำไรน้อยก็อันนี้ขึ้นอยู่กับผู้จัดการแล้วจะขายสินค้าตัวไหนเซลล์ก็ขายตามนั้นนะครับเพราะนั้นคือเซลล์อาจจะแค่วัดเรื่อง ส่วนลดที่ให้ลูกค้าค่าจ่ายเหมือนกันนะหลายคนบอกก็เซลล์ทำเป็นคนค่าจ่าย หลายคนก็บอกว่าจะวัดเซลล์ดีไหม ใครอนุมัติ เซลล์อนุมัติตัวเองได้ไหมขอเบิกนั่นขอเบิกนี่ วัดไปก็ไม่มีประโยชน์เพราะคนอนุมัติคือหัวหน้า แต่นั่นคือค่าใช้จ่ายในการขายควรวัดหัวหน้าคือวัดบุคคลที่เป็นผู้อนุมัติครับ เพราะถ้าเขาไม่อนุมัติสักอย่างเซลล์ก็ใช้ไม่ได้นะครับ อันนี้ตัวอย่างเช่นความพึงพอใจของลูกค้านะ วัดจำนวนข้อร้องเรียนนะจะวัดกันทั้งหน่วยงานก็ได้แต่ถ้าบอกว่าจำนวนข้อร้องเรียนวัดฝ่ายขายแต่หัวหน้ารับตัวใหญ่ไปเลยไหม คะแนนความพึงพอใจของลูกค้าซึ่งหนึ่งในนั้นถ้าเกิดมีข้อร้องเรียนก็ผู้จัดการก็ไม่รอดนะครับ ทั้งหมดนี้ยังไม่ใช่ KPI นะครับบอกก่อนเป็นทำเนียบตัวชี้วัดผลงานที่อยู่ใน job description ของตำแหน่งงาน เมื่อกี้ที่บอกว่าวิเคราะห์ภาพรวมแล้วเอามากระจายเนี่ย มีอีกหนึ่งขั้นตอนนะครับถ้าไปทำจริง บางทีเราวิเคราะห์ภาพรวมอาจจะไม่ได้ตัวชี้วัดเล็กๆสำหรับตำแหน่งงานเช่นผมยกอย่างมีพนักงานธุรการขายอยู่ในนี้วิเคราะห์ภาพรวมเมื่อกี้ยังไงก็ไม่มีตัวชี้วัดเกี่ยวกับเรื่องการทำรายงานผิดการทำรายงานทันการพัฒนารายงานการจัดเก็บแฟ้มซึ่งมันเล็กมากครับ พอมาถึงตอนนี้กระจายมาเสร็จแล้วให้ดูว่ามีตำแหน่งไหนบ้างที่ตัวชี้วัดยังน้อยเกินไปยังไม่สามารถตอบหน้าที่ได้ ก็ให้ใส่เพิ่มครับ เช่นเปอร์เซ็นต์การส่งรายงานการขายนะเปอร์เซ็นต์การวิเคราะห์ข้อมูลการขายเปอร์เซ็นต์การทำอะไรที่มันไม่ได้อยู่ในภาพรวมเมื่อกี้ฮะเพราะบางตำแหน่งเช่นส่งตัวอย่างให้ลูกค้าทันหรือไม่ทันก็เรามาใส่เพิ่มได้การทำรายงานของบางหน่วยงานก็มาใส่ได้การจัดทำฐานข้อมูลลูกค้าก็มาใส่ได้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องของการกระจายตัวชี้วัดถึงตำแหน่งงานนะครับ การวิเคราะห์ตัวชี้วัดเนี่ย ผมเชื่อว่าทุกท่านทำได้ไม่ใช่เรื่องยากนะเราทำไว้ก่อนไม่ได้ใช้ไม่เป็นไรนะครับแต่ทำไว้ให้ครบทุกมุมก็สะดวกต่อการที่จะ เชื่อมโยงหรือเอาไปใช้ในระบบการประเมินผลงานที่หลายหน่วยงานเรียกมันว่า Key Performance Indicator นะครับสามารถเอาจากทำเนียบตัวชี้วัดผลงานของหน่วยงานและตำแหน่งงานไปใช้ได้ไม่ยากครับ